ครับ
สวัสดีค่ะ
มาเจออีกแล้วนะครับ คลิปที่ 2 นะครับ
เมื่อกี้เราคิดว่าจะมารีวิวแบบที่เรากินคลิปหน้านะคะ
จะ
แต่เราเปลี่ยนใจแล้วนะคะเรา
เปลี่ยนใจแล้ว
ก็มารีวิวกินกันให้ดูนะคะ ก็คือขนมปังไส้น้ำพริกไก่หยองและขนมปังไส้สังขยานะคะ
เมื่อกี้ว่าจะไม่ลงแล้วเนาะก็คิดไปคิดมาว่าลงดีกว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามา
กินอันไหนดี
เรากินเป็น น้ำพริกเผาก่อนดีกว่านะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้
แกะให้นะคะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม นี่นะ นี่นะ
นี่ครับเก็บมาเดี๋ยวจะให้ดูเลย นะครับ เก็บมา
เราแบ่งกันกินนะคะ
เดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตวางกล่องก่อนเนาะ
กล้อง
ให้กล้องนะวางกล่อง <laughs> นะครับ ตอนนี้กำลังฉีกนะครับ
ขนมปังนุ่มมากเลย มันคล้ายๆกับแซนด์วิชกระเป๋านะคะ
ครับ ตอนนี้ <laughs> คนรีวิวนั่งกินเลยนะตากล้องถือนะตากล้องก็ได้กินนะ
เดี๋ยวนะ
ฉีกมันเลยครับ
เดี๋ยวนะ ต่อไปเราก็จะมากิน หรือมาชิมขนมปังไส้สังขยากันนะคะ นี่นะแกะออกมาแล้ว
มันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น
เดี๋ยวนะ
ออกมาต้องระวังนะหายครับอันนี้
ข้างในนะ
มีปั๊บอยู่
มันจะเป็น
เนี่ยถาดอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องดึงออกมาให้หมดเลย จะให้เห็นชัดๆกันเลย
ครับ
มีกี่ลูกนะหนึ่งสองสาม
นี่เป็นถาดอย่างนี้นะใช่
ใช่ไหมสามลูกไหม
เป็นถาดอย่างนี้นะครับ ถือต้องให้ คนรีวิวถือด้วยเนาะ <laughs> เป็นถาดอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเราหยิบมาก่อนแล้วนะลูกนึง
ครับ
เอาตากล้องหยิบไปเลยลูกนึง
มันทั้งหมด3ชิ้นนะครับ
ราคาเราก็บอกไปแล้วเนาะ คลิปที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
เป็นไง
อร่อยครับ อันนี้ลืมบอกไปว่าเป็นแบบ อิ่มคุ้มนะครับอิ่มคุ้ม
แบบอิ่มคุ้มนะคะ ใครที่กินคนเดียวนี่กินนมถั่วเหลืองกล่องใหญ่ๆนะอิ่มไปทั้งวันเลย
ครับ
หอมใบเตยมาก
ใช่ครับ
ไส้ก็ให้จุกๆเลยเพื่อนๆเต็มลูกเลย เต็มแป้งขนมปังเลย
แต่นี่น่าจะเท่าทุกสาขานะ เพราะว่าผมไปที่สาขาอื่นก็
ราคาเท่าเดิมนะคะ
ราคาเท่าเดิมนะครับ แต่แซนด์วิชน้ำพริกเผาไก่หยองนี่ไม่รู้ว่าลงทุกสาขาหรือเปล่าก็ลองไปดูกันได้นะครับ
ขนมปัง ขนมปังไม่ใช่แซนด์วิช
ครับ ไม่เป็นแซนด์วิช แซนด์วิชนี่ต้องไปดูนะครับ ขนมปัง ใช่
เดี๋ยวอีกลูกนึงแบ่งกัน
นะครับ เดี๋ยว ให้คนรีวิว
มาฉีกให้ก็ได้
คนครึ่ง
เอาเลือกมาอันไหน
อันนี้นะครับ มาก็ตอนนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ <laughs> ส่วน
หมดไปแล้ว
ครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามทั้งช่อง YouTube และ TikTok ของเราสองคนด้วยนะคะ
ครับ ก็ไม่ต้องบอกเนาะว่าช่องไหนแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ